ก่อนหน้านี้ครับมันก็จะมีความชำรุดผุพังอยู่นะครับหลังจากฝนน้ำมันมาเซาะผิวถนนทำให้มันขรุขระทีนี้เราก็รื้อทั้งผืนเนี่ยครับออกมาใหม่หมดเลยแล้วเราก็ใส่เหล็กอัดเข้าไปแล้วก็สั่ง CPAC สเต็ง350เนี่ยมาลงเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของความคงทนความแข็งแรงเนี่ยมั่นใจได้เราเทหนา15 เซนเลยครับรื้อทำใหม่ให้หมดเลยครับตรงนี้นี่น่าจะประมาณ400 เมตรที่เราซ่อมไปนะครับผมทั้ง2เลนเลยก็เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กใช้งบประมาณไปตรงนี้ก็ประมาณเกือบ5 ล้านบาท แต่บริเวณภายในโครงการเนี่ยครับผมตรงเนี้ยเดี๋ยวเรารื้อทำใหม่ให้หมดเลยก็เบ็ดเสร็จน่าจะโดนประมาณ10 กว่าล้าน มันระบายช้าครับก็คือน้ำเนี่ยมันต้องไหลอ้อมกว่าจะไปถึงข้างหลังแต่เนี้ยเราเดินเส้นบายพาสตรงไปข้างหลังให้เลยเพื่อไปเจอจุดเชื่อมที่หลวงเขาเดินไว้แล้วเราสร้างเส้นทางใหม่ให้มันเลย เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็คิดว่าการแก้ปัญหาเนี่ยก็ต้องลงมาช่วยกันทั้งสองฝ่ายซึ่งเขาก็ดูกระตือรือร้นอยู่นะครับที่จะทำก็คิดว่าน่าจะ ปลายปีนี้ต้นปีหน้าน่าจะได้ข้อสรุปครับผม